เอาละครับคุณผู้ชมครับ การที่เรามาอยู่กับภาพสลัวสลัวกับหน้าจอที่มันออกแนวน่ากลัวพร้อมกับ sound effect ที่มันแบบ ดึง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 คงไม่พ้นหรอกครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่ มีพลังงานบางอย่าง ก็ยินดีเราเข้าสู่รายการ SuraBilL ชีเกมเมอร์กับผม SuraBilL นะฮะเราก็อยู่กับเกม ฮัน ฮัน Haunted Haunted อะไรไม่รู้แล้วครับ ก็ เป็นเกมฟรีใน Steam ตอนนี้นะฮะ ก็เข้าไปดูกันเลยดีกว่า โอ้โห มีหลาย episode ด้วยครับ ก็ใครสนใจ อยากจะเล่นนะฮะ อะไรวะ Paranormal Activity เย็ดแค่เรื่องโหมดนี้เลย ก็ใครสนใจที่อยากจะเล่นนะครับ ไปหาโหลดได้ใน Steam นะฮะ ฟรีครับ ฟรีครับเกมนี้ ครับก็มาโผล่อยู่ในป่านะฮะ cutscene เหมือนเกมผีทั่วๆไป เพิ่มแสงหน้าจอนิดนึง โอ้ยแสบตาเลยทีเดียว มีแสงออโรราด้วยครับ อืมแล้วก็จะมีหมาป่า มนุษย์หมาป่ามาหอน ไม่ใช่ เอาละครับ เนื้อเรื่องในค่ำคืนนี้มีอยู่ว่ามีบุรุษคนหนึ่งนะฮะได้หลงเข้ามาในป่าใหญ่
What would you do if you woke up in a place you have never seen before?
อ้าวชิบ หาย ไม่มีซับไตเติลให้กูอีก กูแปลไม่รู้เรื่องนี่ ถ้าคุณหลงอยู่ในป่าใหญ่นะครับ คุณจะทำยังไง คุณก็จะลุกขึ้นมา ลืมตา เออทำไมแขนขาช่างเย็นเหลือเกิน นั่น นั่นแสงอะไรอ่ะ แม่ใช่ไหม แม่ใช่ไหม เราต้องไปหาแม่ ต้องเดินไปทางสว่าง อือหือ เสียงอะไรครับ เป็นคนน่ากลัวเลย ไหน เมื่อไหร่จะให้บังคับเนี่ย God where am I มันอยู่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนกัน เออ ที่ไหนไว้ ต้องเดินไปทางสว่างวิ่งได้ไหม โอ้กด shift ในการวิ่งนะฮะ กด spacebar ในการกระโดด โอ้โห โอ้ นั่นท่านแม่นี่นะ ไม่ใช่แล้ว แสงจากรถครับ โอ้วิ่งมากหอบเฉย โอ้แต่เกมที่แสบตามากเลย Somebody shoot me be น่าจะมีใครบางคนอยู่แถวนี้นะฮะ ก็ กด E เพื่อ pick up
As you are all aware of,
อะไรวะ
the adaptation process is the most important process during our post-pacification assignment.
กด Tab เพื่อ open file อ่าฮะ
This is why we have chosen to alter facility long-range objectives
Project Hunt นะฮะ เป็นโปรเจกต์อะไรไม่รู้ แล้วเอา
from destruction to adaptation.
เอาไฟฉายมา
We need this building, this facility. We cannot risk losing it. Destruction of the facility is out of the question.
น้ำมัน
The distance from Coles to Green Park is minor, perfect for our needs.
เก็บได้ ด้วยครับอือ มีอะไรให้เก็บได้อีก ไหม
It shouldn't be too difficult to come up with a convincing story of why the park is closed to the public.
นี่เริ่มกลัว แล้วเนี่ย เดี๋ยวนะฮะ แล้วนี่คือ ให้เข้าไปในนี้เหรอ เอาจริงดิ อยู่ที่ไหนไม่รู้แล้วเปิดเข้าไปในรั้วอย่างนี้มันจะโอเคเหรอครับ อู้ อู้ เมื่อกี้นี่มัน Slendy หรือเปล่า <laughs> What that อย่าบอกคุณนะว่า Slender Man Haunted นี่คือ Slender Man เหรอ แล้วกูจะเปิดไฟฉายยังไงครับ
All operations have ended in a success.
แล้วไฟฉายกูอะ
Green Park Power Station is ready to receive new visitors.
ต้องเดินในที่มืดๆเนี่ยนะ
Area is secured and outside disturbance is not a concern.
ถ้ากูเดิน เก็บกระดาษในที่อย่างนี้นี่มัน Slender Man ชัดๆ แล้วไฟฉายกูว่า มีแต่เสียงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ครับ ข้างหูผมไปหมดเนี่ย เอาละครับ และตอนนี้เรามาอยู่ใน ป่าใหญ่ที่มี ดุนอันเท่าฟ้า ดุนอันเท่าฟ้า แล้วเขาให้เรามาหาอะไร หากระดาษแปดแผ่นหรือเปล่า ไม่น่าใช่ครับ เสียงมันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก แล้วมันหยิบไฟฉายยังไงครับ ใครรู้ช่วยบอกผมที อ้าว อยู่ก็หยิบได้เฉย แล้วไฟฉายก็ไม่ใช่ว่าจะแบบจะดีนะ กระพริบกระพริบกระพริบนะ แล้วดูส่อง ไม่ได้เห็นเหี้ยอะไรเลย อืม แล้วผมต้องเดินไปทางไหนครับเนี่ย ผมก็ไม่ทราบได้ แต่ตอนนี้เริ่มขนลุกแล้วครับ ที่พูดมานี่ไม่ใช่อะไรนะ ขนลุก เฮ้ย นี่มัน ทางไหนวะเนี่ย ก็แลดูเกมนี้คงไม่มีอะไรมากใช่ไหม เดินไปเรื่อยๆ หาบ้านอยู่ อืม โรงน้ำมันนะครับ Is lock เฉย เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไมเมื่อกี้จอมันดับ จอดับ เฮ้ย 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 คืออะไร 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 ผมนี่วิ่งเลยครับ อื้อหือ เฮ้ย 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 กูว่ากูโดนแล้วล่ะ พลังงานบางอย่าง มันต้องเป็นพลังงานบางอย่างแน่ๆครับ โอ้โห พี่ป๋อง พี่ป๋องผมโดนแล้ว พี่ป๋อง ป๋องอยู่ไหนวะ โอ้โห จัดว่าขนลุกได้อยู่ครับ แค่หน้าจอวึบๆนี่น่าจะเข้าใจกันได้ มันเป็นพลังงานบางอย่าง แล้ว แล้วไฟฉายกูทำไมไม่ติดแล้วล่ะ ไฟฉาย มีทำเหี้ยอะไรเนี่ย มีแล้วก็ไม่ติด โทษนะฮะ อาจจะหยาบคายบ้าง เพราะว่า นะ ปกติก็เป็นอย่างนี้ <laughs> ล้อเล่นครับ ล้อเล่น ก็เพราะว่ามัน มันน่ากลัวไง มันหลอน มันหลอน นี่ วนขวาทางนี้ มันก็ที่เดียวกันปะวะ อืม แล้ว แล้วทำไมไฟฉายกูไม่ติดอ่ะ I don't have battery โอ้โห จบเลยครับ ไฟฉายนี้ต้องใช้แบตเตอรี่ด้วยครับ ต้องไปหาแบตเตอรี่ใช่ไหม เอาน้ำมันใส่ไปแทนกันได้ปะ ดู inventory ยังไงวะเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ตรงไหนเนี่ย ทางนี้หรือเปล่า มีลูกไฟฟ้าเมื่อกี้น่าจะทางนั้นนะฮะ เอ๊ะ ขึ้นเขาดีกว่า เฮีย ผมไม่ได้คิดไปเอง ผมไม่ได้คิดไปเองแต่ผมเดินไม่ได้ ผมติดลม ผมติดลม ผมไปแล้วครับ โอ้โห ไม่กำลังสยายปีกเลย ผมคิดว่ามีใครอยู่ในนี้นะ กูว่ากูเห็นเป็นตัวเลยอะ <laughs> แม่งเอ้ย พักพวกใจเย็นนะพวกอย่าเพิ่งเหนื่อย เหนื่อยแล้วหน้ามันจะสายนะฮะ ช่วงจุดๆนี้ผมขอวิ่งไปเรื่อยๆ อย่าหันกลับไปมองข้างหลังครับ เพราะมันตามมาแน่นอน แล้วจุดๆนี้แน่นอน แบตเตอรี่แบตเตอรี่ไปไหนหมดวะเนี่ย นั่นไงฮะ ไฟฟ้า น่าจะใช้ได้อยู่ เปิดไฟให้กูหน่อย ผมแดงๆนี่มันช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน Not gas เอาน้ำมันมาด้วย เชียโคตรขนลุกเลยครับ หายไปไหนละ อุ้ย อุ้ย เอาเลยเพื่อน เพื่อนอย่าอยู่ในนี้เพื่อนอยู่ไปเลยเพื่อน กูไปละ อุ้ย ขนลุก ขนลุก <laughs> เอาละฮะ ถ้าตอนนี้เราทิ้งมันไว้ในนั้น น่าจะไม่เป็นปัญหา หันหลังกลับมา มันน่าจะอยู่หลังเรา ใช่ไหม ใช่ไหม มันเป็นพลังงานบางอย่างใช่ไหม อู้ ใช่ด้วย กูจะหันหลังกลับไปได้ยังไง ไฟฉายก็ไม่มี ข้าพเจ้าไม่มีเหี้ยอะไรเลย อื้อหือ จุดจุดนี้นะฮะ ขวาร้ายซ้ายดีไปขวาตลอดครับ อือหือ ลิ้นยังพันกัน โอ้โห แล้วมองไม่เห็นข้างหน้าเลยครับ มืดตื้อๆเกมเขาทำมาให้มืดอย่างนี้เสมอปะเนี่ย อ้าว แล้วนี่อยู่ไหนเนี่ย อยู่ในถ้ำเหรอ โอ้โห แล้วทางเข้าทางเดียว แล้วทางออกจะเป็นทางเดียวกับทางเข้าเนี่ย มันกูออกไม่ได้เลยเนี่ย โทษเพื่อน โอ้โห ทางนี้น่าจะออกได้ครับ ผมวิ่งอะไรอยู่วะ กระดงกระดาษก็ไม่เห็นมีให้เก็บ อ้าว อิสล็อกครับ สเลนดี้ พี่ใจเย็นนะ โอ้โห แม่ง สเลนเดอร์แมนแจกฟรีแบบ ภาพไฮเดฟ กระโดดดิ กระโดด อยากตายไง เอาหายไปแล้วครับ โอ้โห โคตรจะหลอนเลยครับ และจุดๆนี้นะฮะ ขนลุกไปทั้งตัวแล้วครับ ไม่น่ากลัวกว่าดูหนังผี โอ้ย อยู่ๆก็เหนื่อย อ้าว ตอนแรกเดินมายังไม่เห็นมีรูปปงรูปปั้น หรือว่ามีแต่ไม่ได้สังเกต มันจะหนีอยู่ เมื่อไหร่จะเช้า จะกอดเธอไปจนเช้า โอ้ จะรอดไหมเนี่ย อือหือ กูก็อยู่ที่มีแสงสว่างไว้ดีกว่า กูไม่มีแบตเตอรี่ ทางนี้ไปไหน ไปทุกทาง ไปทุกทิศ เผื่ออาจจะพิชิตอะไรได้บ้าง ตอนนี้กำลังงงนะครับ มันให้ผมทำอะไรนี้ หากระดาษเก็บเหรอ แต่รู้สึกว่ามันจะไม่เจออะไรสักอันนะฮะ นั้นนะฮะ แล้วไม่รู้ใส่แก๊สตรงไหน ผมมีถังแก๊สนี่หว่าไม่เห็นมีอะไรเลยครับ แล้วกูอยู่ตรงไหนอะครับ อ๋อ ต้องหา report สิบอันครับ ชัดแล้ว ชัดเลย ผมนี่ชัดเลย มี report สิบอันนะฮะ ในป่าแห่งนี้ ผมมีแล้วสอง ขาดอีกแปด แล้วกูรอซะเล่นโหมดยากสุดเลย หันแล้วกลับไปผมต้องเจอ โอ้ชัด แสดงว่าเขายังตามเราอยู่นะฮะ พลังงานบางอย่างเป็นพลังงานที่แข็งแกร่งมาก พี่ป๋องอยากเจอเปล่า กด R to recharge อู้ โอ้ ได้ไฟฉายแล้วครับ มีบ้านด้วยครับ พี่ครับ ปล่อยผมไปก่อนไม่ได้เหรอ ให้ผมหาทางเข้าก่อน It's locked เอาแล้วเดินไปทางนี้ไม่ได้ ติดที่อะไรโอ้ ใจเย็นดิจาน โธ่จะใจร้อนไปไหน ได้แดกหัวกูอยู่แล้วล่ะ กูเล่นไม่จบหรอก ขอกูเดินสำรวจสักรอบก่อนได้ไหม โอ้ ขนลุกไปทั้งตัวแล้วครับตอนนี้ จะล็อกควยแล้วนะ แล้วทางนี้แน่นอนครับ มีพลังงานบางอย่าง ต้องมีพลังงานบางอย่างแน่นอน ไหนมึงมาเลยดีกว่า มึงมาเลยดีกว่า อ๋อ ถ้าโดน game over ก็เอาเป็นว่าสำหรับเกม Haunted นะฮะ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะ แต่เพียงเท่านี้ ก็แลดูคอนเทนต์น่าจะเหมือนกับเกม อ่า Slender Man นั่นเอง ก็ อาจจะไม่มี part สองหรือมี part สองต่อก็ตามดูกันนะฮะ ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ See ya.